หาข้าวสวยก่อน
หึ
หาข้าวสวยก่อนข้าวในมือ
สบายดีพี่น้องสบายดี FC ที่ฮักแพงสู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บอน สบายดียามเช้าพี่น้องเนาะตอนนี้ก็บ่เช้าปานใดประมาณ8โมงเช้าพี่น้องเนาะ เปิดมาก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเนาะตื่นมา ต้องกินพี่น้องเนาะ ส่วนหลายคลิปช่วงนี้ก็
อ่า
บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่คลิปกินเด้อพี่น้องเด้อทนเบิ่งคลิปกินไปซะก่อน เนาะอาหารเช้าเฮามื้อนี้ก็ บ่มีหยังมากมายพี่น้องง่ายๆสไตล์บ้านทุ่ง
นี่แกง ตัวนี้
เสนอเมนูป่นปลาดุกนาพี่น้องอันนี้ซุปหน่อไม้ฝีมือแม่น้องมินนี่ เข้าครัวแล้วพี่น้องแต่ว่าขออภัยตอนเพิ่นเฮ็ดเฮาบ่ได้ ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเพราะว่าเฮาก็ขนฝุ่นบ่เฮา ขนฝุ่นลงให้หน้าพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องมามุดจอมากินนำกันสู่คู่สู่คนผักของเฮาก็มี หมักแตงพี่น้องนี่ หมักแตงโอ้ยมีแต่หมากคักๆเลยนี่ คอกิ่วก็มี <laughs> มีแต่หมากงามเลยพี่น้องเอ้ยผักนางเลิศเนาะแล้วก็
ตอนตะข้อมันอยู่ ตอนตะข้อมันแล้วเนาะ คิวสมองจะไง
<laughs> กะปีพี่น้องเนาะ มีไข่น้ำแน่นี่ ไข่เป็ดไข่ไก่พี่น้องเนาะ
นึกว่าใครอะไร
เอามาแต่บ้าน หลังสีเขียวแล้วพี่น้องเนาะ
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีจ้ะแม่
สวัสดีพี่น้อง กินข้าวเช้านำกันเด้อ
ฮ้อนแต่เช้าเลยเนาะ
โอ้ยเอาแต่เช้าพี่น้องเอ้ยมาพี่น้องมาสู่กูสู่คนสู่หมองสู่บอล
ข้าวนำกันเด้อ
กินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าว
ครับ
คนป่า
เช้ากินข้าวเช้ามื้อนี้
มีกระหักขึ้นมาหลายมื้อ
สบายดีพี่น้อง
เนาะ
ฮะ นั่งตะหมอบ
คือนางงามแท้
โอ้ยคนสุภาพเนาะ มาเด้อพี่น้องมาเด้อสุขุสุคน มาเด้อเอ้ยเด้อกินข้าวน้ำน้องเด้อเนาะพี่ป้าน้าอาสุขุสุคนสุหมองสุบอน
เบิร์ดสุขทุกคน
ที่บ่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามบ่ว่าสิอยู่เมืองไทยหรือว่าเมืองฝรั่งเมืองนอก
ยังกินกุ้งนะ
หรือว่าอยู่เมืองลาวเฮาพี่น้องอยู่เจใดหม่องใดก็มุดจอมากินน้ำกันพี่น้องเนาะ เนี่ยหมักแตงหมักแตงข้อกิ้วพี่น้อง มันอ่อนเลยเนาะ
มา น้ำนึงจะเน่า
มันอ่อนเลย
อ่อนหมากปลายมัน
อยากมาไปเขา
แม่นฮะแล้วเดี๋ยวพอมันจะคอกิ้ว แตงคอแตงออกไป
ซื้อน้ำมาลงปลูกบ่
ซุปหน่อไม้ใส่ผักแป้นพี่น้องฝีมือแม่น้องมินนี่
ปลูกเดือนนี้ พอดีเราได้กินดำหน้าเนาะ
โดย
แกะเนาะ
แม่นแล้ว พอดีเลย
เห็นบ่ไปแล้ว
ไปรูปใบมันมันออก
เอาลูกไปบ่
จะไปรูป
ลูกแมง
อืม ลูกแม่
ต้นใหญ่ได้ของว่าต้มน้ำมันแกงเนาะ
อืม บ่ได้ตั้งใจว่าสิซุป
ต้มแกงบ่อยากแกง
น้ำไม้มือหน่อยๆมาฝากนะพี่น้องเนาะ
ต้มไว้ บ่ได้แกงเบิด
แม่หน่อยๆเพิ่นต้มใส่ตู้ไว้
โอ้ยเป็นเหมือนแมงวันเด้อ
อันนี้ก็บ่เห็นเขามาพี่น้อง วานนี่เขามาอยู่เขามาปลูกงัววัน
เราเรียกเขาแถวนั้นแหละมันก็ได้
จับขี้ดิน จับคุณ เขาติดมือ พักนางเลิศพี่น้องกับซุปหน่อไม้ เขากันดีครับได้เนี่ย
คนเขายกต่ำมาพุ่ง
ตำหุ่งบ่ เออ แซ่บบ่จักเนาะ เห็นเคยเห็นเขาเจ้ากินบ่แม่
อืม ก็เห็นเขายก
ว่าอีกิน
แน่นอนบ่
เคยกิน
กินข้าวเด้อ
ครับ ไปทางไหน
ว่าเลยลงไปเฮ็ดสลากหัวเหรอ
เออ
อืม
นั่นแหละได้ยินประกาศ
เที่ยงแล้วไปแต่ละบอก
คือบ่ทันเห็นน่ะ
แล้ววันไปแต่ว่า
เดี๋ยว
ท่านไปดอกบ่ทันเห็นไป เพราะว่าสิไปตอนเฮาเฮ็ดกินจังละ
ห้องเขาเพื่อแล้วเพื่อไปยินบ่อ้าวคนอยู่ดาวจะได้ยินเหรอ
เจ้ากูมูจ้ะ
ฟังมาในครัวน่ะเฮ็ดหยังเหรอเอายังถามว่าเฮ็ดหยังอยู่อะจ๊ะ
เออ
โอ้โห
อิสระเป่าครัว บ่อนพัทยามจ้ะเนาะ
แล้วเดี๋ยวแม่ครัว
ครัวบ้านอื่นมีอันนั้นเด้มีตูบเบิดเด้ บ้านเฮานี่ยังบ่ทันมีตูบ เพิ่นอยากเฮ็ดได้ยินเพิ่นประกาศ ยามได้ออกยามออกยังอะไรมันก็มีตูบอยู่
ไปนั่งในเช้า
ก็ได้นั่งได้พัก แซ่บไปน้อง ผู้น้อยก็ว่าสิมาอยู่มื้อนี้จักตอนใด สงสัยยังไปหาเห็ดหาหน่อไม้อยู่บ่จัก <laughs> คนดู
ว่าแต่เข้าพาไปเนาะ
ไปบ่ได้อยู่แล้วเลาะหวยเลาะห้อง
เคยจะว่ามันเพอๆจะว่ามันชวนเข้าไปก็บ่จัก
จัก บ่ได้ตามลองเบิ่ง
เขาบ่ให้ไปนำ เฮาว่าแม่นลูกจะบ่เขาว่า
นี่อยากกินข้าวโพด
บ่แตกเลยพี่น้องเอ้ย ตักไข่ก่อน อ้าวคุณแม่ไข่ต้ม
ไข่แดงบ่
กินแล้วนะกินแล้วไข่แดงไข่ขาวกันนะ
ยังว่าไข่แม่ขาว
ไม่ใช่
บ่พี่ไข่ขาวอยู่พี่
อ๋อ
ไข่ไก่ กินบ่เบิดก็กินนี่ดอก จะได้มีเหือมีแห้ง
ท่านเอาไปให้ได้น้องเงินอันค่า
ฮะ
5,000นะ
นั่ง
แล้วก็หา เอาไปทำมันเนาะ
เอาใบนั้นไปพร้อมนะ
หึ
ใบน้อยๆนะอัน
ใบก็จะเบิ่ง
ตุ้มจะมันควร
เลย
ไปก็จะพร้อม
ให้อยู่ใช่ไหม
เรื่องพอปานเพชรนะ
อันเสียไพ่อันนี้ใช่ไหมเสียไพ่อันนี้ใช่
อยู่
เสียหมดนี้
จัก
ก็ยังเงินลงว่าบอกไอ้มันเราให้ไปเสียม เสียค่าไพ่
อืม เขาคือบ่ประกาศอ่ะ
จ้า
อยู่ห้องการ
เขาจะประกาศบอก
อืม เขาฟังเบิ่งนี่นะ เมื่อว่าพ่อบ้านเพิ่น ออกเวียกออกบ่ประกาศบ่
อืม ผักอะไรเนี่ยจะกินยังไม่ต้องเลยแต่ข้อกิ้วยังกินมาเบิดจังเนี่ย ก็จะออกมากก็ได้ขายเนาะ เขาต้องซื้อ
เขามีผู้ชื่ออยู่เนาะ หลังหันงามหอดบ้านนั่น
อืม
ก็เอามาขาย
หมักทับเอาทับอิฐมานานเนาะ
อืม
หมักกุ๊ก
หาหมากโคกหมาก ไปค่าบาทอืม
ตาบะ
จะตู้กินจะได้หมด กินว่าแต่เดียวก็ไอ้หมกนะ กินละหมาก
แดดพี่น้องเอ้ยสงสัยช่วงบ่ายฝนสิตก
ขึ้นพ้นบ่
อืม มันแดดแดดครึ้มๆแดดครึ้มๆเนี่ยเมฆหลาย
งอนลายมันต้องตก แงกลาย
เที่ยงบ่ายไปนะคือสิ เทแล้วฝน
มันหลอกความหลายคน เดียวระยะ
เอ้า ยามฝนตก ซุมเฮาบ่อยู่ เจ้าบ่อยู่ไสล่ะ
ย่าน อยู่ไหน
ในเฮือนนี้ หากย่านอยู่บ่
หากย่าน เจ้าซ่อง เอาเฮือนซ่องเบิ่ง อยู่ในเสียงอึดๆๆเลย
ปัดใส่ช่องให้หยัง นอนเลย จิกผ้าห่มจิกหัวโลด
ซ่องซั่นแต่ว่า ยันเฮือนยันซานนำมันนะ
อันนี้บัด อ้าว ฟังว่าฝนตกมาบัดมาส่อง โอ้ ไกลๆ กำลังว่าไก่ตัวเดียวบ่คือเงินเนาะ จบ
อย่างมัน ลูกข่อยเอาลงมาลุ่ม
ลงนะ
ยังจะถ้วยป่นนะ
จบ จบ จบ
ถ้วยป่นน้อยหนึ่ง
อย่างน้อยยังมาทันเนี่ย ลูกบด
ไม่ให้จังได้ก็อิ่มนะ กินอยู่เบิดปี
ไม่เป็นหลักเนาะ
กินเล่นกินหัวไปซั่นนะ
FC เพิ่นก็แนะนำเข้ามาอยู่เนาะว่า แม่น้องมิ้นอยากกินหน่อไม้เด้อว่าซั่น บ่กินหน่อไม้จักจะกินหยังพี่น้องเอ้ย อาหารหลักบ้านเฮา
สุดนักแล้วเขาจะให้คลำได้หน่อไม้ มันก็อยากนะ
เป็นอาหารหลักเด้พี่น้องเอ้ย ถ้าบ่ให้กินหน่อไม้จักสิกินหยังเลย
กินห่างๆ เอา กินห่างๆ เอา เห็นว่าเขาหาเขาคลำบ่
เฮิงๆ ก่อนยังได้กินแกงหน่อไม้
เนาะ
มันกินดู
บัดนี้ก็ 2 อาทิตย์ต่อเทื่อเพิ่น
เห็นบ่ ทำผิดบ่
บ่แล้ว ให้เฮาได้ให้ห่างเอง 2 อาทิตย์จะกิน 2 อาทิตย์จะกินเท่านั้น
ข่อยถ้ามันบ่ให้กินนะ ก็คลำบ่ได้ เจ้าก็บ่เซา อยากปะอะไรนั่นน่ะ กระดกมัน พิษ
ปลาดงก็พิษมันนะ
พิษมันน่ะ กระป๋อมเป็นน้ำชาติ
บ่กินบ่ได้ กินกับข้าวก็กินนิดเดียว คิดมึงเนาะ บ่ายปีให้กระติด
<laughs>
โอ้ แม่ใส่ตัวช่วย ตายแล้ว ดีกินเบิดแม่ ดีกินเลยลูก ไป
กินแล้ว
แซ่บพี่น้องเอ้ย แกง ซุปหน่อไม้เกือบหมดพี่น้องเอ้ย เหลือป่นปลาไว้จ้ำตอนเที่ยงอีกเด้อพี่น้องเอ้ย
กินเบิดมื้อ
แม่น มื้อนี้นะหมดมื้อแล้ว ลำลาไปเพียงเท่านี้แล้วพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณหลายๆ พี่น้อง สู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่บ่อน ที่ติดตามที่เข้ามาเบิ่งกะอย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ แล้วก็กดแชร์ออกรัวๆ เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาได้ทำคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกัน
สบายดี
พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สบายดี